สำนักงานเกษตรจังหวัดแพร่ภูมิใจนำเสนอ การดำเนินงานโครงการบริหารจัดการการผลิตสินค้าเกษตร ตามแผนที่เกษตรเพื่อการบริหารจัดการเชิงรุก Agri Map จังหวัดแพร่ ประจำปีพุทธศักราช 2566 จากการที่นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ของสำนักงานเกษตรอำเภอสูงเม่นร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดแพร่ ได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนและติดตามการดำเนินงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร ในพื้นที่ตำบลบ้านกวางอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ทำให้รับทราบปัญหาของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ พบว่ามีต้นทุนการผลิตสูง ผลตอบแทนต่ำ พบปัญหาโรคและแมลงศัตรูพืช ประกอบกับเกษตรกรสูงวัย จึงมีความต้องการปรับเปลี่ยนการผลิตจากพืชเดิม ที่ไม่เหมาะสมไปสู่การปลูกพืชชนิดใหม่ ที่มีความเหมาะสมกว่า
เดี๋ยวนี้ปลูกข้าวโพดบ่ไหวแล้วเขา ว่าบ่ไหวแล้วนะออนก็บ่อยู่กับ มันเท่าแก่แล้วเนาะอายุ70กว่าแล้ว เดี๋ยวนี้ใครปลูกก็ไม่ยืนต้น
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เกษตรตำบลนี่มาวันนี้ป้าเกษตรพอดีเนาะ
ครับพอดีครับมาพอขึ้นทะเบียนแถวนี้ครับ
โอ้นี่กับ
มาดูพื้นที่
ป้าวันนี้ไปดูไอ้ ที่เปิ่นปลูกข้าวโพดข้าวป้างกันกะ
อ๋อเป็นได้ห้องข้าวโพด
เออข้าวโพดกันยังว่านั่นกะ
เอานะครับนั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน แรงกันแรงออกห้องบ่ออกห้องนั่นกะพวกกับ หมดแมงไอ้นี่ก็
ครับ
ตักกะแตนห้องอะหยังห้องแมงม่วงห้องครบมันน่ะ
โอ้หลาย เนาะ
ปลูกข้าวโพดต้นทุนมันสูงเนาะต้นทุนมันสูงใครปรับเปลี่ยนใครปลูก
มันสูงแหละ
เป็นพืชไฟยืนต้นอย่างนี้แน่
แต่ก่อนเด้อจังหวัดจะมีโครงการไอคีแมปอยู่นะ
อืม อืม นั่นน่ะ
ครับแต่ของเขานี่ปลูกกัน รวมกลุ่มได้หลายก็ถึงสาวก็
เออ รวมกลุ่มนี่ประมาณแต่เห็นไหม
10กว่าไร่เนาะ
10 กว่าไร่อยู่นะ 10 กว่าไร่
10 มาหลายเนาะเอาแต่ตีนี้เนาะ
ปีนี้อยู่เขาก็ปลูกข้าวโพดมาหลายปีแล้วก็กายห้องอีแน่มันเพี้ยนต้นทุนสูงใจยาพ่นเลยแน่อันตรายกับตัวเขาแหมอีแน่
ครับ ครับ อ๋อครับเดี๋ยวนี้เขาก็จะปลูกอะไรอย่างเดี๋ยวนี้
เออ เขาอย่าปลูกมะม่วงหิมพานต์อย่างจะดีจ้ะอีแน่
ผมจะได้ประสานเจ้าที่จังหวัดเนาะ ในการ สนับสนุนนะครับในการปรับเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้เนาะถ้าก็ดีครับดี
นี่
โอเคเดี๋ยวผมรับเรื่องไปนะครับนะ
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับเนาะครับครับ
ครับครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะแนวทางการดำเนินงานโครงการ Agri-Map ของจังหวัดแพร่นะคะ ปี 2566 นะคะจังหวัดแพร่นะคะก็ได้มีการพิจารณาคัดเลือกพื้นที่นะคะของเกษตรกรที่มีการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ ในพื้นที่ที่มีความเหมาะสมน้อยก็คือ S3 นะคะแล้วก็พื้นที่ที่ไม่มีความเหมาะสมก็คือ N นะคะก็ได้พื้นที่ในส่วนของตำบลบ้านกวางอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะคะที่เกษตรกรมีความสนใจที่จะเข้าร่วมโครงการนะคะก็ มีเกษตรกรสนใจอยู่จำนวน 10 รายนะคะพื้นที่ประมาณ 30 ไร่นะคะที่เข้าร่วมโครงการนะคะซึ่งเกษตรกรมีความสนใจที่จะปลูกพืชชนิดใหม่ที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่ของตัวเองภายใต้คำแนะนำของเจ้าหน้าที่และความต้องการของเกษตรกรนะคะในส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัดแพร่ก็ได้ดำเนินการในส่วนของฝึกอบรมเกษตรกรจำนวน 2 ครั้งด้วยกันนะคะแล้วก็มีการไปศึกษาดูงานนะคะในกิจกรรม ปลูก มะม่วงหิมพานต์นะคะ แล้วก็มีการแปรรูปด้วยนะคะ ซึ่งสภาพพื้นที่ที่ไปดูนั้นก็เป็นสภาพพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับพื้นที่ของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ที่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรของตำบลบ้านถิ่นอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะคะ อีกส่วนหนึ่งเกษตรกรนะคะก็ได้รับปัจจัยการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรจังหวัด โดยที่ปัจจัยที่รับก็คือเป็นต้นมะม่วงหิมพานต์นะคะ แล้วก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็สารชีวพันธุ์นะคะ ซึ่งเกษตรกรจะสามารถนำไป ปลูกในพื้นที่ของตัวเองได้นะคะ ซึ่งในโครงการนี้นะคะ ทางจังหวัดแพร่ก็มีความคาดหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจะสามารถ ปลูกพื้นที่ ในชนิดพืชที่เหมาะสมกับพื้นที่ของตัวเองนะคะ เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตพืชของตนเองให้มีประสิทธิภาพและมีคุณภาพ จะส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีตลอดจนมีความยั่งยืนในการประกอบอาชีพของเกษตรกรเองต่อไปในอนาคตค่ะ